ว้าวทุกคน ทุกคน วันนี้เราจะมากินเมี่ยงปลาทูกัน ไปทอดปลาทูกันเลย ทอดปลาทูเสร็จแล้วทุกคน พักปลาทูให้มันหายร้อนนะ แล้วเราก็ไปทำน้ำจิ้มกันต่อได้เลยจ้า มาทำน้ำจิ้มกันเลยจ้า ตำพริกกับกระเทียมเลยนะ วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะ เราจะใส่เป็นถั่วตัดแทนนะทุกคน นี่นะ ใส่ถั่วตัดไปเลยจ้า ตำถั่วตัดให้ละเอียดเลยนะทุกคน ใช้แทนน้ำตาลได้ เมี่ยงปลาทูมันต้องกินกับน้ำจิ้มที่มีถั่วตัดนะ มันถึงจะฟินนะทุกคน ใส่น้ำปลาไปเลยจ้า ชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้ ชูรส มะนาว เสร็จแล้วทุกคน เมี่ยงปลาทูเสร็จแล้วจ้า โรยนี่ไปหน่อยนึง ว้าว กินกันเลย มาแล้วทุกคน ทำเสร็จแล้วมากินเมี่ยงปลาทูกัน นี่ เฮ้ย น้ำจิ้มคือแบบเด็ดมาก กินกันเลยนะ หิวมาก กว่าจะทำเสร็จ กว่าจะทอดปลาทู ทุกคน เส้นหมี่ใส่โรยไอหอมเจียวไปด้วยนะ ซื้อมาในเซเว่น มันเป็นหอมเจียวแบบ เหมือนคลุกแบบพริกเกลือ ทุกคนราดน้ำจิ้มไปเลย หรือใหญ่มาก ต้นหอม เด็ดมาก ชอบมาก น้ำจิ้มทรายใส่อันนี้ไปด้วยนะทุกคน ที่ให้ดูในคลิปคือถั่วตัด เนี่ยน้ำจิ้มคือดีมาก ใส่ถั่วตัดลงไปอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะ มันแบบแล้วมีกลิ่นถั่วน้อยๆอ่ะ น้ำจิ้ม อร่อยมาก น้ำจิ้มเนี่ย ต่อเลยนะทุกคน หิวไม่ไหวตาลาย ฉันอยากแงะตาปลาทูมากเลย สุดๆอ่ะ สุดๆอ่ะ เส้นหมี่นะทุกคน บางคนก็ชอบกินเส้นไอ้นี่ก็ได้นะทุกคน ขนมจีนแต่ทรายชอบกินเส้นหมี่ น้ำจิ้มไปเลยคักๆ เยอะๆ ขอตัวคุณพุ่งเนาะ ต้นหอม ชอบมากต้นหอม เป็นหมี่ที่สุด ที่สุดมากแม่ ใจชอบปลาทูตัวเล็กๆนะ มันดูแบบอร่อยมากกว่าปลาทูตัวใหญ่แล้วมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะ มันปลาทูตัวเล็กแล้วทอดกรอบๆอ่ะ บางบ้านก็ทอดแบบไม่สุกมากใช่ไหมทุกคน บางคนก็เอาไปนึ่งอะเนาะ ตาย ตาย ซดน้ำจิ้ม สุดยอดมาก ทุกคนเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะ ทรายเพิ่งเปิดช่องใหม่อ่ะอยากให้ทุกคนให้กำลังใจทรายทรายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูอีกนะขอบคุณค่ะ อยากให้กินอะไรหรืออยากให้ทำอะไรอ่ะแนะนำหรือบอกได้นะ เพราะว่าทรายก็เพิ่งเปิดช่องนะ แต่ที่ชอบที่สุดคือการกิน อยากจะกินหัวปลาทูไปด้วยล่ะ อร่อยเนอะทุกคนหัวปลาทูอ่ะ ทอดกรอบๆอ่ะเนอะหัวปลาทูอ่ะถ้าเป็นตัวเล็กๆอ่ะกินได้ทั้งก้างอ่ะเนอะ อร่อยมากจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน ดูตอนกี่โมงกันอะขอโทษด้วยถ้าทุกคนดูตอนดึกอะ มันไม่ไหวอะมันอร่อยมากจริงๆ ยินตอนนี้ที่ไหนทุกคนฝนตกไหมอะ ที่นี่ตอนนี้เวลา บ่าย ที่นนท์ฝนตกหนักมากจ้ะ น้ำจิ้มอ่ะแล้วเอาถั่วตัดลงไปตำอ่ะ มีไข่ปลาทูด้วย ไข่ปลาทู ใครเป็นคนคิดเนาะทุกคนให้เอาถั่วตัดลงไปตำอ่ะ อร่อยอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ ทุกคนใครเคยกินตาปลาทูบ้าง บางคนเขาก็แบบไม่เอากินไม่ได้ห้ามกิน แต่เนี่ยพอทอดเสร็จเห็นตาปลาทูไม่ได้จะแย่งกันเลยจ้ะ มาต่อกันเลย ทุกคนอยากให้ทรายทำคลิปกับใครบ้าง แบบอยากให้ชวนเพื่อน ชวนพ่อแม่ญาติพี่น้องมากินด้วยไหมแบบว่า เผื่อทรายเหงาอะไรเงี้ย แล้วกินคนเดียวอ่ะ ใช่ ตอนนี้อยู่คนเดียว ถ่ายเอง ตัดต่อเองคนเดียว กินคนเดียวด้วย ชอบมากเลยอะทุกคน ต้นหอมอะ ทุกคนไม่เบื่อกันนะ เห็นปลาทูแล้วก็อยากเอาไปคลุกข้าวอ่ะ ใส่ซอสอย่างเงี้ยทุกคน อร่อยสุดแล้วเนาะ หมดแล้วทุกคนหนึ่งตัว ไข่มันหล่น ที่สุดเลยจ้า ที่สุดเลยเว้ยแก ใส่ปลาทูลงไป เส้นหมี่ลงไป น้ำจิ้ม ต้นหอม ที่สุด ฟิน ทุกคนเอาจริงถ้ากินไม่หมดเนี่ย ทรายเก็บไว้กินได้ตอนเย็นอีกนะเนี่ย กินทั้งวันอะ ชอบมาก ใช้หมี่จุ่มไป ปลาทูมีไข่ทุกตัวเลยอ่ะ ดีอ่ะ ทุกคน เฮ้ย เอาน้ำก่อนนะ มาแล้วทุกคน กินอะไรแซ่บๆ ต้องกินอะไรซ่าๆ แบบเนี้ยทุกคน อร่อยมาก ปลาทูมีไข่ทุกตัวจ้า ทุกคน ทรายซื้อมาเข่งละ 20 บาทเองอะ มีสองตัว ถูกมาก ซื้อมาหกตัว บอกเลยนะ ใครอยู่แถวนนท์นะ ตาย ของถูกนะทุกคน ไม่ใช่แพงนะ ของกินเยอะด้วยนะทุกคน ทรายอยู่ใกล้ตลาดนนท์อะ ปกน้ำจิ้มตาม เส้นหมี่ อยากตำส้มตำกินเองมากเลยทุกคน แต่ไม่มีครก ว่าจะสั่งอยู่นะทุกคน อยากตำส้มตำกินเองนะให้ทุกคนดูด้วยอะ ใส่ปลาร้าใส่อะไรเงี้ย พวกกุ้งสด พวกตำป่า เพราะเห็นเขาตำกันแล้วแบบน่ากินอะ ทรายเคยตำให้ที่บ้านกินอะ เขาบอกอร่อย เดี๋ยววันไหนซื้อครกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาตำให้ทุกคนดูนะ ต่อเลยจ้าแม่ ฉันจะกินปลาทูหมดหกตัวไม่ได้นะ แต่มันตัวเล็กอะเนอะ เส้นหมี่ น้ำจิ้ม ต้นหอม น้ำจิ้ม ทุกคนอยากให้ทรายทำอะไรให้ดูหรือว่าให้ทรายกินอะไรอ่ะ บอกกันได้นะ เม้นกันได้นะ อร่อย ปลาทูใหญ่ๆ วางไปจ้ะ เส้นหมี่ วางไปจ้ะ น้ำจิ้มราดไปจ้ะ อ๋อ อร่อย ทุกคนทำตามกันนะ เมี่ยงปลาทูง่ายมาก ปลาทูจะหมดแล้ว คน อิ่มมากเลย เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรกินหรือทำอะไรต่อ ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะ เดี๋ยวทรายจะกินต่ออีกสักคำสองคำนะ แชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวทรายกินต่อ